สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นคลิปแรกของวันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นงานของ BW นะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ 18 นะครับเป็นสเปค 5 รูมาตรฐาน นะครับคุณลูกค้าสามารถนำไปใส่กับรถ 5 รูทั่วไปได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Accord Camry Civic นะครับพวกนี้ใส่ได้หมด Mazda 3อะไรพวกนี้ใส่ได้เลย นะครับหน้าตานะครับเป็นแบบที่เห็นกันเลยนะครับเป็นลาย 5 ก้านโชว์จานเบรกนะครับพวกนี้จะก้านเล็กๆนะครับแต่แข็งแรง นะครับเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ แล้วตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ18 นะครับกว้าง 8 นิ้วครึ่งเป็นล้อผลิตบ้านเรานะครับ Made in Thailand นะครับแล้วก็ offset ตัวนี้อยู่ที่ 35 นะครับ offset 35 นะครับสวยงามชัดเจนนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะ สินค้ามีบริการของเก่าเรารับเทิร์นด้วย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ เราตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ